นี่ครับกับพี่ติ๊กเจริญซาวน์นะฮะ ติดต่องานได้ที่สายโทนเหนือนะ กับระบบ Switching นะครับ โอ้สวยนะ ไฟก็สวยครับ <coughs> นี่ เสียงกลางนะเบสนะ โอ้เสียงดีฮะ โอ้เสียงดี พี่ตู้ตรองตานะครับ <laughs>
เจมอสรีมิก